เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งลอยโผล่พิธีทำบุญใหญ่เลี้ยงโต๊ะจีนผีไม่มีญาติ200 โต๊ะ ใกล้เข้ามาแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 หรือหวยรัฐบาลไทยทั้งนี้นักเสี่ยงโชคหลายคนต่างตามหาแหล่งเลขเด็ด จากทั่วทิศเพื่อมาลองเสี่ยงโชคในครั้งนี้ไม่ว่าจะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดหรือสถานที่แปลกๆที่โด่งดังก็ถือเป็นแหล่งที่นักเสี่ยงโชคเฝ้าตามหาเพื่อไปกราบขอพรให้มีโชคลาภได้เลขเด็ดวันนี้ ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งเน็ตไอดอลชื่อดังด้านตัวเลขพร้อมคนดวงเฮงถูกหวย 24 ล้านได้ไปทำบุญใหญ่ เลี้ยงโต๊ะจีนจำนวน 200 โต๊ะให้ผีไม่มีญาติที่สุสานมูลนิธิไตรคุณธรรม โดยตั้งโต๊ะจีนบริเวณรอบหลุมฝังศพไม่มีญาติหลายพันหลุม ทั้งยังมีการจุดธูปเลขเด็ดกลางโต๊ะจีนเลี้ยงผีไม่มีญาติทำเอาแห่ไปตามส่องเลขเด็ดงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 ก่อน แม่น้ำหนึ่งประกาศเลขเด็ด 3 ตัวได้แก่ 594 และแฟนหวยได้เลข 983 ขณะที่โพสต์ขันน้ำมนต์แฟนๆตีเลข